เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเรามาดูพบน้องอันดานะคะ คุณแม่ แหมเอาอะไรลูก โอ้ย กินด้วย
เดี๋ยวห่วย
น่าสงสารมากเลยนะคะ น้องอันดาเรา อันดานี้คงจะหล่อมากนะคะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ข้างรั้วท่านผู้ชมของเรา ท่านผู้ชมยืนอยู่ข้างรั้วเต็มเลยนะคะละเนระนาด เดี๋ยวได้กินน้องอันดาเนาะชอบนะคะ ของชอบนาง น้ำมะพร้าว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาหลอดด้วยหลอดเอาหลอดให้น้องก่อนไม่งั้นไม่ได้ดูด ดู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  ต้องรูดดอดนะคะเอาโดดโดดโดด ขอโทษค่ะแม่จ๋าพูดผิด <laughs> ว่าผิดก็เป็นได้มันนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าไปกอดทำไมอันดา อย่ามั่วอย่ามั่วอันดา ดูกองเชียร์เรานะคะมายืนชมเอาเดินมาฝั่งนี้แล้ว
เอายังไม่เจาะบ้างนะ เอายังไม่เจาะบ้าง
ยังไงมีด
ไม่ไปแหลม
ไปแหลมให้หน่อย ยังไม่เห็น
เอามีไปแหลม โอ้ยตามมาไว้ไหม อันดา อันดาไปเลยไปเลยไปเลยนี่เลย
เอาไปเล่นแล้วเอาไปเล่นแล้ว
เอาเนี่ยไป
ขโมยมีด
เอามานี่มามานี่มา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 
เอามาเปลี่ยนกันเร็วๆ
มามามา
เอาเปลี่ยนการเปลี่ยนเอาเปลี่ยนแล้ว
มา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  มันปาดน้อยๆนะ
โอ้ย
นอนยาววันนี้ผมมีแต่นาย
บอเบิดแล้ว หลอดมันสั้นนะคะ เดี๋ยวกินทั้งลูกเลยอันดา
เอามาต่อกันวะ ตักมาตักมือมาเอามือมา
เอาคุณใดน่ะเอา ดูคุณแม่คะมีฝรั่ง <laughs> ก็ยืนเต้นกับช้าง
มันหมดแล้ว ได้ โทษจาน ไม่มีเนื้อเลย มันหอย
หนุ่มกองเชียร์นะคะอยู่ข้างรั้ว
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
เดินมาคือกัน เพื่อถ่ายรูปเลยนะซื้อกล้วยแล้ว
เนาะ เลย
โฟโต้ไหม
หมดแล้ว
บอกว่าเพื่อถ่ายรูปบอสดอก
เออมา
อยู่โฟโต้
โฟโต้วิท
โอเค
เอาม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 า ดีมากนะ มาได้มามามา ได้มาเอาสุบสูบูดบูด
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา
บูดสูบมวย
ทำงานก่อนนันดาทำงานก่อนนะวันนี้หนุ่มรอ
บูดสมัย ยิ้มดิ สุบมวยนะ วันทู
เราก็อยากให้หอมแก้มหอมแก้มหรือเปล่า
วันทูทรีได้บอย
จุ๊บ
ไม่ได้ได้ได้มีเพื่อนคิดอยู่
คิด for the sun
วันทูทรี
เออ
เอ้ยวันมา วันทูจุ๊บจุ๊บไม่เอาเลยใช่ไหม
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอ๊ยยิ้มได้แล้วนะคะฝรั่งตอนนี้
กูสมัยได้ยิ้มดิ
โอเค
thank you ด้วยครับ
เออมาลักขโมยมะพร้าว
ลักขโมย
<laughs> ลักขโมยมะพร้าวกันทำไม
เดี๋ยวก่อน
เขามาจากไหนอะ
อันนี้ได้คนเอง
อ้าวมาแล้วหนึ่ง
ตามนี้มา
ลูกค้าเรามาแล้วนะคะแม่จ๋าหนึ่งคนหนึ่งท่านหัวโล้นด้วยไม่ใส่เสื้อด้วยโอ้เอาครับเลย
สวัสดีครับแล้ว thank you อันดา thank you ก่อน
ไม่กินแล้วให้ลูกค้าคืน <laughs> อันดาไม่เอานะคะอันดาเลือกด้วยนะคะไม่เอา ไม่เอากล้วยนะคะอันดากินมะพร้าวแล้วติดใจ
นี่บอยบอยบอย อันดามามาครับบอล
สงสัยนางจะเบื่อกล้วยเนาะ
ยำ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  ยำยำเร็ว
ผมเบื่อแล้วอันดาบอกเซ็ง
ยำเลยอันดา อันดากินดีๆ ดู
อันดา
ครับพี่นะคนไทยด้วย
อันดา อันดาไม่อันดาเบื่อนะคะ
อะไรเงี้ย
มาละก่อนเร็วๆ อันดาเบื่อกล้วยแล้วนะคะแม่จ๋าอันดาบอกว่าเซ็งมากเลยเห็นกล้วยไม่ได้
อะไรไม่ได้ ยำยำยำเลย
อ๋อของชอบอยู่นี่เองมีคนซ่อนไว้นะคะ
ยำดีๆอันดากินดีๆแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วเอากินอีกแล้วกิน
เอาอย่างอื่น แต่ก็ต้องไปอยู่หากินแล้วกินน้ำมาไปไหนไหม
เดี๋ยว วานาน่าบานาน่า กะละมีกะละมีเอา
ดีครับดีอยู่ไวนึง
ปากกะลาย เอาปากกะลายปากกะลายเอาคิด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 อิเลฟเฟนบาสลุยบาสลาไวเร็วๆ
มานี่มานี่ มาสลาไว้
เอาป๊าป๊า
อันนี้เว้น ลูกมาลูกมาสลุยสลุยสลุย
บาสลุยบาสลุยบาสลุยงีโบซีมาม่าก็ได้มาม่ามาม่าโชว์ อันดาเบื่อกล้วยแล้วนะคะแม่จ๋า
น้องประธานนี่
เนี่ยเยบาสลาวุยบาสลาอาลาแมนป๊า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  เบบี้ฟูจะสลีปแล้ว
จะจุมาได้ สวัสดีครับด้วยสปาชิบา ขอบคุณครับเร็ว
เอาไก่เอาไปแล้วไก่ชิงไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ